สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Eddyธนุพงศ์ครับ วันนี้เช้าวันพุธที่ สิบห้า มกราคม หกแปด ครับผม วันนี้ส่งลูกไปโรงเรียนเช้าหน่อยครับ มาถึงที่ทำงานเช้าเนาะ <laughs> กี่โมงแล้วครับเนี่ย โอ้ เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งครับไปวันนี้เป็นวันพุธครับ ตอนเช้าที่บ้านเวียงแหงมีตลาดนัดเนาะ เดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวตลาดนัดดีกว่าครับ หนาวๆอีเราไปเดินตลาดนัดแล้วหาถั่วพูอุ่นกินดีกว่าครับ อุ่นๆร้อนๆตอนเช้า โอ้ ดูบรรยากาศยามเช้าครับ โอ้ หมอกเต็มเลยครับอ่าออกจากที่ทำงานแป๊บแป๊บเดียวครับเนี่ยถึงแล้ว ตลาดนัดเช้าวันพุธครับหมูกินหมูนี่พักพักอีเมครับ
ได้เป็นเน่งเน่งแห้ง
อ๋อเมี่ยงแห้งเนาะ
อ๋อ
เราจะข้าน <laughs> กลุ่มใหญ่เลย
ข้านเจ้าอันนั้นห้าสิบอันนี้ซาวนั่นสิบบาทกะหล่ำเลี่ยมซาวบาทเจ้า
โอ้
นั่นห้าสิบบาท
ใหญ่ขนาด
อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาท
นี่เข้าได้นี่ครับทำมือเนาะนี่ครับผักอืมบรรยากาศตลาดครับ นี่บ้านๆเลย ยามเช้า
ตอนบ่ายเนี่ยลงรถคอกเนี่ยอีแม่
อืม นี่ถั่วครับ อ๋อ ถั่วเน่าเนาะ โอ้ ดอกตางเริ่มออกแล้วนะ กล่องกี่บาทนะครับ ดอกตางนะครับ
อันในห้าสิบอันใน สามสิบ อันในเช้าห้า
ครับ
พูดแล้วสู้คนนี้เหรอ โอ้ให้ถูกกัดนะเพราะว่ามันควรกินคนหนังนั่นเหรอ
งานนี่ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงห้าสิบเจ้า
งาใหม่ปีนี้นะครับ
ราคาใหม่เจ้า
งาใหม่เนาะ ดอกตางนี่เหรอครับ
ดอกตั้งสามสิบบาทค่ะ
เอาเดี๋ยวผมเอางาถุงหนึ่งครับ
ของงาถุงเนาะ
ครับ เอาได้แล้วงาไปแปลงข้าวนุกงาเมื่อเช้าครับ อืม อ๋อนี่ดอก <laughs> ดอกเสี้ยวเนาะ เอาไปจะได้กินนะครับ
นึ่งแล้วก็
อ๋อนึ่งยำเนาะ ดอกชงโคครับเนี่ย กำเมืองของดอกเสี้ยว
ตายนี่ก็หมูเลี้ยงก็
โอ้หนาวๆอีเดียว นะครับ ไปหา กินถั่วพูอุ่นดีกว่าครับนี่ อยู่อำเภอเวียงแหงเนาะอาหาร ก็จะออกไปแนวทางไทยใหญ่ครับไทยใหญ่ไทยลื้อไปเยอะเนาะ นี่ไปนั่งกินถั่วพูอุ่นดีกว่าครับ เอาถั่วพูอุ่นครับเอาถั่วพูอุ่นหนึ่งถ้วยครับผม
กินนี่เนาะ
ครับผมนั่งกินเนี่ยครับ นั่งกินฮ้อนๆเนาะเมื่อเช้าโอ้หนาวขนาด ถั่วพูอุ่น ถั่วพูอุ่นถั่วพูอุ่น
อุ่น
นี่หอมหอมเจียว
เดี๋ยวโอ้
ถั่วไม่ต้องนักก็ได้ครับ
นักเป็นน้อยแล้วอยู่ <laughs> ก็น้ำหมอกนักเป็นน้อยแล้ว จ้า
ครับ
ตักเพิ่มเติมอีกได้
มาแล้วมาแล้ว ครับ พริกพริก อันนี้ซอสน้ำพริกครับซอสน้ำพริกเปรี้ยวคล้ายๆซอสพริกเนี่ยเนาะ <laughs> อ้าว
ค่ะข้าวเหนียวเสียน
กินถั่วพูอุ่นครับเออเนาะ <laughs> อุ่นๆ อ่าครับกินถั่วพูอุ่นอิ่มอิ่มละถึงเวลากลับไปทำงานแล้วครับผมแปดจะแปดโมงละ ตลาดที่นี่เป็นตลาดนัดตอนเช้านะครับมีทุกวันพุธเนาะ อยู่บ้านเวียงแหงครับ ตลาดเช้าวันพุธบ้านเวียงแหง ไปแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ